ลุยกันต่อตรงกลางครับโหแล้วไบเข้าไปนัวแล้วครับไหลเกี่ยวนี้ครับแล้วล็อกเข้าไปครับโอ้โหแล้วดูซิปครับ <laughs> เรียบร้อยครับ กาลีอยู่ในระยะปลอดภัยครับแล้วชนมาตรงนี้ครับกาลียิงไม่ยั้งครับโอ้โหแล้วขาดนิดเดียวครับได้ไหมครับโอ้โหแล้วทะลุครับ <laughs> มาตรงนี้ครับโอ้โหแล้วเข้าไปล็อกทางลิงได้ครับแล้วกาลีสาดเข้ามาครับลิงไม่รู้จะทำไงต่อครับก็เรียบร้อยครับอย่าเพิ่งไปสิครับมาดักกันก่อน แล้วเจออ้อยตรงนี้ครับไล่เกี่ยวเข้าไปครับคิกซี่ไล่ตามมากันต่อครับก็เรียบร้อยครับโอเคครับ โอ้โหแล้วตามมาเยอะเหลือเกินครับและทอนี่ยิงรัวๆเลยนะครับขอดึงมานิดหนึ่งครับ สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของ โอเมน โรมมิ่ง นะครับที่มีคนขอกันมาเยอะมากๆซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมเล่นไปทั้งหมดห้าเกมนะครับและชนะด้วยกันถึงสี่เกมด้วยกันทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับความเป็นโอเมนก่อนโอเมนเนี่ยมันจะมี skill สองที่โหดมากเลยนะครับสามารถรับ damage ได้ทุกอย่างเลยแล้วมี skill ล็อกเป้าหมายได้ถึงห้าวินาทีจาก ulti ของมันนะครับซึ่งถ้าหากเอาโอเมนเนี่ยไปเล่น draft ยิงไกลๆหน่อยนะครับอย่างกาลีนาตาย่าคิกซี่เซริก้ามันจะโหดมากเลยนะครับจับได้นี่คือรอวันตายเลยคือมันเหมาะกับ combo กับพวกตัวที่ทำ damage ต่อเนื่องได้ครับเคยลองเอาไปเล่นกับวีล่าก็ในเกมที่แพ้นั่นแหละไม่ได้เรื่องเลย แต่โอเมนเนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องหาจังหวะในการจับและตีธรรมดาต่อให้ได้เพื่อที่จะลด cooldown skill สองทำให้มันยืนแทงได้เรื่อยๆนะครับและในทีมเขาเนี่ยก็มีการหยิบซิปขึ้นมาด้วยนะครับจะเรียกได้ว่าเขาจะเอาซิปมาแก้ทางเราเลยนะครับโอ้โหเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเมนโรมมิ่งจะเทิร์นดิบแค่ไหนหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่รายการได้เลยนะครับในเกมนี้เนี่ยเราก็อยู่กับลูกเม็ดส้มด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของทางแฝงก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะมีการใช้เรียนตีแล้วก็รีสเปลขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าโอเมนเนี่ยมันจะต้องใช้ flicker ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับเราเลยจะมีติด Arcane Viper ขึ้นมาด้วยนะครับในการเล่นโอเมนโรมนะครับ ตอนเกมก็จะจนจ้องกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีให้ดูด้วยกันถึงสองเกมเลยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คป่าเขาหน่อยนะครับ ป่าในเกมนี้เขาเริ่มที่ buff แดงนะครับ เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับในช่วงต้นเกมนะ ก็เดี๋ยวไปเติมเลน off นิดนึงนะครับ เราจะไปช่วย offlane นะครับ เอามังกรก่อนเพื่อเป็นการเร่งเลเวลของโอเมนขึ้นมานะครับ เพราะโอเมนเนี่ยตอนที่ยังไม่สี่มันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ มาช่วยก่อน มังกรมันให้ด้วยค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเอาได้คือคุ้มค่ามากครับ กับพวกตัว roam ที่ต้องการเลเวลสี่ไวๆนะ แล้วก็ตรงนี้อ้อยเดินพลาดนะครับ เพราะว่าอ้อย ค่อนข้างไปเอา buff ฟ้าช้านะครับ โดยทางกลับกันเนี่ยทางลูกนะครับ เริ่มเอา buff แดงแล้วนะครับ เราใช้จังหวะนี้นะครับในการเข้าไปป่วน buff ฟ้าเขานะครับ และก็ในการเล่นโอเมนโรมมิ่งนะครับ ไม่ควรที่จะหยิบมาชนกับมีน่าเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นต้นเกมอาจจะโดนป่วนป่าจนเสียเปรียบได้เลยนะครับ โอ้แล้วรู้เป็นงานนะครับ ขึ้นมาช่วยเราป่วน buff ฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ได้ buff ฟ้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้ลุยกันต่อเลยนะครับ เพราะอ้อยยังไม่สี่นะครับ บอกเลยครับ ไปให้สุดเลยครับตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
แต่ก็น่าเสียดายครับที่เสียทั้งลูกไปครับ เก็บพักนิดนึงครับ เราจะต้องชนกับเขาให้ครับ เกี่ยวมานิดนึงครับโหแล้วยูเอมาตรงนี้ครับโอ้แล้วคิกซี่หลบได้หมดเลยครับเยี่ยมเลยครับ โอเคครับปิดไปสองแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้หลายคนคนสงสัยนะครับเฮ้ยทำไมมี mage ทั้งใจโผล่มานะครับ อ่าคนที่เล่น mage ทั้งใจในตอนนี้คือขนมป๊อกกี้นะครับ ถ้าใครจำมันได้นะครับ ก็จะมีช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่ ผมเล่นคู่กับขนมป๊อกกี้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ แล้วก็เขาก็เลิกเล่นไปนะครับ ซึ่งเขาก็จะมาช่วยช่วงหนึ่งนะครับ จนกว่าที่น้องของผมเนี่ยที่จะมาช่วยผมเล่นเนี่ย ฟอร์มกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างเลิกเล่นกันไปนานมากแล้วนะครับทั้งคู่เลยนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการวอร์มฝีมือนิดนึงนะครับ ก็ในช่วงเวลานี้นะครับก็จะเห็นการเล่น mage ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมของขนมป๊อกกี้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นเทพเลเตอร์นะ เดี๋ยวเช็คท่ามังกรนิดนึงนะครับ อ้าวแล้วเจออ้อยเลือดน้อยตรงนี้ครับ เกี่ยวเข้าไปครับโทมานี่ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ซิปบอกมาช่วยไม่ทันเลย คือแต่ก่อนอ่ะซิปกับโอเมนเนี่ยซิปชนะโอเมนขาดเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการปรับ patch ขึ้นมาเนี่ยซิปไม่สามารถที่จะสู้กับโอเมนได้อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าพอซิปอมเนี่ยมันจะไม่การซีซีแล้วครับ มันก็ทำให้โอเมนเนี่ยสามารถจับได้ครับ เรียกได้ว่าหยิบซิปเข้ามาเนี่ยเหมือนจะแก้ทางนะ แต่ว่าถ้าหากผม จับซิปทีหลังนะซิปก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะอมใครแล้วไปไหนไม่ได้นะ เรียกได้ว่าถ้าหากผมจับก่อนผมจะแพ้นะครับ แต่ว่าถ้าหากผมจับทีหลังเนี่ยผมจะได้เปรียบนะครับ โอ้แล้วคิกซี่เป็น skill ใส่ ยู เอ ครับ ยู เอ เสีย flicker ครับ ตอนนี้เรามี flicker นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งตามดูนะ เจอ ยู เอ ตรงนี้ครับ flicker เข้าไปดึงมาตรงนี้ครับฟาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอเคครับโอ้โหไวกันทั้งคู่เลยฮะ บุกกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ พยายามกดดันเขาไว้นะครับไม่ให้เขาอยู่แต่ในป้อมนะเราจะต้องคอยป่วนฟ้าไว้นะครับซึ่งอย่างเงี้ยซิปจะเล่นยากครับเพราะว่าซิปเนี่ยเอาจริงเขาอยากอยู่แต่ในป้อมไง
Darkness.
แต่พอเราเปลี่ยนเป้าหมายไปใช้ในการป่วนป่าเขาทำลายป่าเขาเนี่ยซิปก็จะเริ่มคิดไม่ตกแล้วว่าเอ้าอย่างนี้เราจะกันป้อมดีไหมหรือว่าจะต้องไปช่วยป่านะครับมันจะเริ่มเกิดความสับสนในการเล่นแล้วนะครับ
Ready.
เดี๋ยวมาดักกันนิดนึงครับไล่เกี่ยวเข้าไปครับฟาดกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหตายอย่างไวครับยูเอะ
The iron defense line has disappeared.
เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้มี ulti แล้วนะครับแต่ว่าทางคิกซี่ไม่มี ulti ครับ
Sense of blood.
ไล่ดึงมานี่ครับแล้วเกี่ยวเข้าไปครับฟาดกันรัวๆครับขาดนิดหน่อยครับแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ว่าแลกชีวิตไปครับ
Shut down.
บางทีก็อยากจะแนะนำให้ใช้ซับสามเหลี่ยมไปก่อนในช่วงเอ่อห้านาทีแรกด้วยซ้ำนะครับ พอหลังจากห้านาทีค่อยเปลี่ยนเป็นเอ่อซับล่างอะไรพวกนี้ก็ได้นะ และในจังหวะการชนนะครับเราไม่ต้องงก skill สองมานะกดสองไปเลยนะ
An ally has been defeated.
ครับแล้วก็ไล่ฟันรัวๆเลยนะครับมีสองปุ๊บก็รีบใช้เลยนะครับไม่ต้องงกนะ
Missing in middle lane.
Sananta Chori.
ไอเทมชิ้นต่อไปของเราในเกมนี้นี่คือ Rock Shield นะครับเราก็จะ ลุยกันรัวๆนะเพราะว่าโอเมนในตอนนี้เนี่ยมันเล่นสามเหลี่ยมในเกมนี้ได้ไง เจอซิปนี้ครับแล้วพอซิปโดนขังครับไม่รอดครับโอ้โหโดนลุมแบบน่าสงสารจัดเลยนะครับไม่รู้จะหนีไปไหนนะ และก็ทารอนกับโอเมนโรมเนี่ยสำคัญมากแค่ไหนคือถ้าเกมไหนเจอตัวหนามากๆนะครับจนหนาถึงขั้นที่ว่า โอเมนจับแล้ว mage เนี่ยไม่สามารถที่จะปิด kill คนเดียวได้นะครับก็แนะนำให้มี การขึ้น
Your team has destroyed a tower.
ทารอนขึ้นมาเสริมด้วยนะครับเพื่อให้สามารถปิด kill ได้ในชุดเดียวนะ ก็ดูที่ดาวเป็นหลักนะครับแต่ว่าอย่างในเกมนี้เนี่ยตัวเขาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ mage เรา จ่าย skill ชุดเดียวตายอันนี้ก็ไม่ต้องขึ้นทารอนก็ได้นะครับก็จะเล่นเป็นสายแท้งจ่าไปเลยนะครับ
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวดักกันนิดนึงนะครับ
Ultimate is ready.
อย่าเพิ่งไปสิครับมาดักกันก่อน แล้วเจออ้อยตรงนี้ครับไล่เกี่ยวเข้าไปครับคิกซี่ไล่ตามมากันต่อครับก็เรียบร้อยครับโอเคครับ
An enemy.
โอ้โหแล้วตามมาเยอะเหลือเกินครับแล้วคอนี่ยิงรัวๆเลยนะครับขอดึงมานิดนึงครับ โอเคครับยังออกมาได้ครับ โอ้ใบตีป้อมรัวๆครับ
Your team has destroyed a tower.
และก็หลังจากจบเกมนี้นะครับก็จะมีเกมที่สองด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างสั้นเลยนะ จริงๆเนี่ยที่ผมอัดหลายเกมเพราะว่าผมอยากได้เกมที่มันสามารถหยิบกาลีมาเล่นได้ไง ก็จะได้เห็นแบบโอเมนจับแล้วก็กาลียิงอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากได้ประมาณนั้นแต่ว่า เขาชอบเลือกตัวฮิวมาครับก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสหยิบกาลีเข้ามาเท่าไหร่นะครับ อยากให้ป๊อกกี้เขาได้เล่นกาลีนะครับ และนี่ซิปนี่ก็ ulti หนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ <laughs> อ้าวมาอยู่ในป้อมครับเนี่ย
Bring on!
อารมณ์แบบหยิบดาบมาจะแก้ทางเขาโดยเขาแก้เองนะครับและนี่ทอนอยู่คนเดียวนะครับเนี่ยน่าสนใจนะครับคาป้อมเลยไหม เราดูเป้าหมายก่อนครับยูเอมาตรงนี้ครับมาดูอะไรครับเรียบร้อยครับเล่นโอเมต้องไวครับเห็นนิดเดียวปุ๊บเข้าเลยครับ อย่าไปกลัวความผิดพลาดนะครับ อยากใส่ skill อะไรหรืออยากลองอะไรลองดูเลยครับ แล้วมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแวะขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับ
Let there be darkness.
แล้วเจออ้อยตรงนี้กับยานตรงนี้ครับ ตอนแรกว่าจะด่านนะครับ เดี๋ยวดูเลยแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
คิกซี่ยังไงครับตรงนี้เกี่ยวเข้าไปครับยกมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับเหลือทางอ้อยครับ โอ้แล้ววิ่งไล่ตามมาต่อครับไล่ตีเข้าไปครับเรียบร้อยครับผมฟิก
Destroyed a tower.
คิกซี่ flicker ไปตีธรรมดาครับอย่างเถื่อน
Walk toward.
ลุยกันต่อตรงกลางครับโหแล้วไปเข้าไปนัวแล้วครับไหลเกี่ยวนี้ครับแล้วล็อกเข้าไปครับโอ้โหแล้วดูซิปครับ
Team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับ ซิปบอกโอ้ นี่มันตัวแก้ทางโอเมนจริงเหรอไม่ใช่
Destroyed a tower.
ไม่ใช่นะครับตอนนี้มันไม่มีตำนานซิป แก้ทางโอเมนอีกต่อไปนะครับ กลายเป็นว่าซิปเจอโอเมนเล่นยับเลยนะครับ
Oh, I haven't killed in a while.
ตอนนี้หลายคนเล่นโลนะครับ ก็เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวในช่วงที่เพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พยายามเปิดพุ่มนะครับ เรียกได้ว่าเตรียมสถานที่ให้ก่อนที่เขาจะกลับเข้าเลนนะครับ ก็พยายามเดินเช็คหาจังหวะนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยทางลูกนิดนึงนะครับ
Sweet sense of blood.
เดี๋ยวขึ้นมาดักนิดนึงนะครับ เจออ้อยตรงนี้ครับโคเกียวไม่โดนครับ แต่ก็ยังล็อกได้ครับ แต่ว่าซิปอมออกครับ พอนี่ยิงไม่สะเทือนเลยนะครับ <laughs> มาครับสองต่อหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับ ลุกเข้ามาต่อไหมครับโอ้โหแต่ลุกตัวบางนั่นแหละ ตอนนี้ล็อกชิวความใช้งานแล้วนะครับ วิ่งอ้อมนิดนึงครับ โอ้ตันหลังมาครับไล่ไฟเข้าไปครับโอ้โหแล้วซิปอมไปได้ครับอย่างเทือน โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
อมสวยจ้าช็อตนี้ และตรงนี้จังหวะมันได้ครับ flicker เข้าไปล็อกตรงนี้ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับโยเอล่วงครับ พอมีล็อกคิวนี่อะไรก็ได้ครับป้อมเปิ้มก็ไม่กลัวเลยครับจับเป็นคาป้อมเลยนะ <laughs> เอาโอเคแล้วก็จบเกมในเกมนี้ไปนะครับแบบไวมากๆเลยนะครับก็จะมีต่ออีกเกมนึงนะครับซึ่งในแต่ละเกมก็ไอเทมจะค่อนข้างจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีสรุป ท้ายเกมที่สองด้วยนะครับว่าโอเมนโรมจะมีการใช้ไอเทมเซตไหนกันบ้างนะครับแต่ว่าคือรูมทางฝั่งเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าจะมีแค่เปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะครับ แล้ว damage เหมือนไม่เยอะนะเพราะว่ามันไปโดน skill สองหักล้างหมดเลยนะครับ สกอร์ สิบเอ็ดจุดศูนย์ เลยนะครับในเกมนี้ โอเคมาดูเกมที่สองครับ ในเกมที่สองเราก็ได้เล่นคู่กับกาลีสักทีนะครับ <laughs> แล้วก็ เห็นเทน skin ใหม่ด้วยนะครับเห็นเขาว่าเป็น bug มั้งบางคนก็สามารถ ซื้อปุ๊บแล้วก็ได้ skin เทนมาเลยนะครับบางคนก็ต้องรอเจ็ดวันนะครับก็งงเหมือนกันนะ และนี่ตอนแรกเนี่ยเขาหยิบอันเลนนะครับมาเพื่อจะแก้ทางผมด้วยนะ <laughs> ก็ผิดคาดกันไปนะครับ
Welcome to Arena of
มาโอเคครับเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซ้ำนะครับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ไอเทมนี้ผมก็ไม่เซตสักทีนะ <laughs> ไม่เซตไอเทมสักทีนะครับว่าจะขึ้นอะไรก่อนในหลังนะครับ ก็พลังแฝงทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแล้วก็ในเกมนี้เราอาจจะพากน้อยหน่อยนะครับก็จะเน้นที่เสริมความรู้กันไปนะครับเพราะโอเมนเนี่ยมันต้องใช้หลักการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้คู่กลางโอเมนกาลีเนี่ยมันต้องการเลเวลสี่นะครับแต่ถามว่าเข้าไปเวทป่าได้ไหมได้นะครับได้แต่ว่าใช้ในตอนที่เขาเผลอละกันเออถ้าเผลอเวทได้แต่ถ้าหากไปสู้ตรงๆเนี่ยไม่แนะนำให้เวทนะครับจะเล่นยากนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปช่วยหายานิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเขาลงไปข้างล่างนะ อ๋อโอเคครับหายางเทรดแรกกับทางคอยไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นคู่เราสองสองแล้วครับ เทยังไง <laughs> โอ้แล้วดูใครกันครับ <laughs> เทนี่เจ็บหนักเลยนะเพราะวีล่าเอาแต่เคคีมนะครับ โอ้แล้ว damage หนักเหลือเกินครับขาดนิดหน่อยก็โอ้เรียบร้อยครับกลายเป็นผมร่วงแทนครับ ต้นเกมนี่ยังหัวสู้ไม่ได้นะ ลองลอง test ดูกัน <laughs> ร่วงเลย โอเคเกิดแล้วครับเดี๋ยวเริ่มกันใหม่ครับ ก็จะจดจ้องกันนะครับตอนนี้ กาลียังไม่สี่นะครับ เดี๋ยวมารอรับคลิปกลางนิดนึงนะครับแล้วก็มีการเข้าไปแท็กป่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นสูตรการเล่นรู้สี่ขึ้นมาของเมจนะครับ คอนตอนนี้ก็พยายามหาเงินเต็มที่เลยนะครับโดยการที่เข้ามาแท็กตรงกลางนะครับแล้วก็วีล่ามาอยู่ทางเลนล่างแทนครับ คู่เทนวีล่าครับ สตันทั้งคู่เลย <laughs> ซีซีหนาจัด ก็เดี๋ยวเตรียมเอามังกรกันนะครับตอนนี้ก็เสียหมดแล้วนะครับยกเว้นผม แล้วก็ทางเทนครับเข้าไปอยู่ในพุ่มด้านขวามือครับแล้วก็ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้เมจคอยระวังด้านขวาไว้นะครับ แล้วก็มีการ ulti เข้าไปเช็คด้านขวานะครับเผื่อเขาโผล่เข้ามานะแต่เหมือนฮายาไม่รู้นะครับ <laughs> นะ แล้วก็เรียบร้อยครับฮายาโดนทางวีล่ากับเทนไปนะครับเดี๋ยวขึ้นไปทำเกมทางเลนบนนะครับ เกี่ยวมาตรงนี้ครับแล้วต่อที่ทางเลนครับ flicker เข้าไปครับแล้วล็อกมาตรงนี้ครับ ไล่ไฟกันต่อครับทูเลนโดดเข้ามาครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับปิดคิวไปได้ครับ ฮายาบอกว่า mage flick นะปั๊มได้เอ้ยเอาเรื่องนะครับเนี่ย เอ้ยเขารายงานเรื่อง flicker ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ตะกี้วีล่า skill เข้ามาเราใช้ skill สองรับนี่คือเราเจ็บนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ในเกมนี้ต้นเกมเราอาจจะออกเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะครับงั้นผมอาจจะรับ damage ของวีล่าไม่ไหวนะครับก็ตามที่เราบอกกันไว้ในช่วงคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมหลังจากนี้นะครับ ตอนแรกๆต้นเกมก็ใช้สามเหลี่ยมไปก่อนนะจะได้รับ damage ไหวนะครับจะได้ไม่เสียเปรียบต้นเกมจนเกิน
An ally has been defeated.
ไปนะครับ
Bring on!
An enemy has been defeated.
แต่ว่าถ้าหากเราเจอแก๊กก็ ใช้ล้างเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าแก๊ก damage ไม่แรงไงแต่ว่าเทน damage มันแรงไงครับ เพราะงั้นสามเหลี่ยมเลยสำคัญกว่า แล้วก็ลิงต้นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วด้วยขอแค่จับได้ก็จบละ ตอนนี้ลิงตี buff ฟ้าอยู่นะครับ
Towards the
ผมโซนตรงนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยฮายาเล่นไปก่อนนะครับฮายาใจเย็นนะ เดี๋ยวรอใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวมา combo กัน เทนอยู่เลนล่างครับตอนนี้ทางโรมเขาชอบไปเล่นทางเลนล่างนะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดกลางแทนนะครับ
Darkness.
อีกสิบเก้าวิครับมี flicker ครับเล่นแบบใจเย็นเลยนะ เริ่มมีการด่าแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวอ้อมเข้าไปนิดนึงครับเดี๋ยวรอตัดวีล่าครับแล้วก็เราจะอยู่ห่างๆหน่อยนะครับให้ mage อยู่ห่างหน่อยนะ
The iron defense line has disappeared. Send in the
An
โอ้
ballista.
enemy has been defeated.
ลวีล่าครับไปอยู่เลนบนครับโอ้โหเล่นเอาผมดักพลาดเลย
Enemy onslaught.
โอ้โหดักพลาดอย่างร้ายแรงเลยช็อตนี้โอ้โหเสียเลยผม
Enemy double kill.
วีล่าให้ผมดูแย่เนี่ย เอ้ย พลาดเลยช็อตนี้ ไปได้สามเหลี่ยมแล้วครับ ตรงกลางเอาได้ครับเนี่ยวีล่าไม่ลงมานะครับได้ตีไปเลย
While, have
ให้ฮายาไปกันก่อนนะครับแล้วก็เทมันขึ้นมานะครับ โอเคได้ป้อมกลางไหมครับแล้วก็เจอเทตรงนี้ครับ
Your team has destroyed a tower.
Our Slayer Lane tower is under attack.
ลิงอยู่ตรงกลางครับพยายามดูแบบไว้นะเท่ากับว่าตอนนี้เลนล่างเหลืออยู่แค่คนเดียวครับโอ้แล้วฮายาเตะครับไปปิดทางทอนได้ครับ
An enemy has been defeated.
ทอนนี่สู้ฮายาเตะไม่ได้เลยนะครับ เจอ skill ชุดหนึ่งแล้วลามเข้าไปทิ้งคือแบบคอนล่วงนะช่วงต้นเกมอะ
Defend the base.
ตอนนี้มีทางเทนครับมาการป้อมอยู่คนเดียวครับแล้วก็ ทางฮายาเตะครับก็มีการบอกว่า carry flick ด้วยนะครับ <laughs> มาตรงนี้ครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ โหแล้วเข้าไปล็อกทางลิงได้ครับแล้วการลิสาดเข้ามาครับลิงไม่รู้จะทำไงต่อ ครับก็เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
แต่แต่ฝืนสู้ทางน้ำตาครับ กระหน่ำ skill เข้าไปครับไม่รอดครับ
Your team has destroyed a tower.
Rally!
แม่แต่ผม ชอบฮายะเนี่ยเขาพิมพ์บอกตลอดนะแต่ว่าของผมเวลาพิมพ์บอกเนี่ยมันชอบ
Your team has destroyed a tower.
พิมพ์พิมพ์แล้วมันหลอนๆอ่ะ
Dragon has been defeated.
ผมก็เลยไม่ค่อยพิมพ์เท่าไหร่นะครับ บางทีชอบพิมพ์แล้วไปติดตัวนู้นตัวนี้ไงตามภาษา iPhone อะไร iPhone พิมพ์ในเกม rov แล้วพิมพ์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นมาดักกันนิดนึงนะครับ เวลาเล่นกาลีกับโอเมเนี่ย กาลีจะไม่ค่อยใช้ ulti ยิงเล่นเท่าไหร่นะครับ มาดึงมาตรงนี้ครับกาลี ulti ยาแล้วก็โอ้แต่ทอนมีแช่แข็งครับแล้วยิงกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
โอ้โหจับแห่งความตายเลยครับไม่รอดเลยครับ <laughs> โอ้แล้ววีล่าอยู่ตรงกลางครับ ลิงมาตรงนี้ครับ โอเคกาลีเคลียร์คลิปล่างเสร็จแล้วนะครับเราขึ้นไปเติมทางเลนบนครับ ลิงอยู่ตรงนี้ครับแต่เราไม่มี ulti ครับขู่พอ ค่อยๆเล่นนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเป็นใช้ซับสามเหลี่ยมอยู่นะครับเน้นที่การชนเป็นหลักนะครับ ช่วงต้นเกมเออถ้าเจอลิงเราก็อาจจะใช้เออสามเหลี่ยมได้นะครับเพราะว่ามันทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยอึดขึ้นด้วยนะครับ โอ้แล้วจับลิงมาตรงนี้ครับแล้วกาลีสาด skill เข้าไปครับแล้วยิงกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับแลกกันไปครับ
Enemy has been defeated.
จับลิงได้ก็จบแล้วเนี่ย
Has been defeated.
โอ้แล้ววีล่าครับโอ้โหโคตรแรงเอาเรียบร้อยครับ
Enemy dominated.
แล้ววีล่านี่อ่าเงินสี่พันนะครับ พุทเดียวล่วงเลยเหรอโอ้โหแรงจับ ขนาดกาลีมี skill สองนะครับยังล่วงเลย ตอนนี้อ่า วีล่านะครับเตรียมขึ้นตัดเลือดนะ
Enemy legendary.
โอ้แล้ววีล่าเขาไปดักฮายาเตะได้ครับฮายาเตะล่วงเลยนะ เอาเรื่องนี้เนี่ยเขาดักเก่งเอาเรื่องนะวีล่านะไม่ธรรมดานะเดี๋ยวผมขึ้นไปรับเลนบนก่อนเพราะว่าเลนบนเขาบุกมาแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
เดี๋ยวต้องให้กาลีมาเติมนะครับ
Your tower has been destroyed.
โอเคมา โอ้แล้วยิงมาตรงนี้ครับโอ้ทันด้วยครับเรียบร้อยครับ
Been defeated.
แต่ตอนแรกผมคิดว่ากาลีจะมาไม่ทันนี่แต่ว่ามาทันนะครับ แล้วก็ อันเลน่าใช้ ulti ไปกับฮายาเตะแล้วด้วยนะครับ อีกสิบสามวิครับมี ulti ครับตอนนี้มี flicker ด้วยครับสามารถเล่น จับตัว carry หรืออะไรพวกนี้ได้ครับแล้วก็ได้การมาแล้วนะครับ ในเกมนี้ถ้าหากกาลีเล่นไม่เกิดผมก็อาจจะขึ้นเป็นทารอนนะแต่ว่าเกมนี้อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็วีล่าเขาดักค่อนข้างดีนะครับเราก็ต้องเช็คคุ้มเยอะหน่อยนะครับ
Dragon and Slayer
เดี๋ยวเจอเทนตรงนี้ครับ อย่างใช้ที่สองรับวีล่าได้ครับ key สำคัญเลยต้องสองรับวีล่าให้ได้ไม่งั้นผมเล่นยาก
Dark Slayer has been defeated.
ดักกันนิดนึงครับ เดี๋ยวผมดักลึกขึ้นมาอย่างนี้นะดูกับผมมี flicker ไงผมสามารถ flick ไกลได้ครับ โอ้แล้วลิงมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้วลิงครับทำเสียแผลเลยครับตรงนี้ โอ้โหแล้วเข้าอย่างสวยโอ้แล้วจับไม่โดนอีกโอ้โหงานงอกครับตรงนี้ โอ้โห
You have been
ดักอย่างดีเลยตอนนี้ดักอย่างดีเลยแต่ว่าลิงมาทำเสียแผนครับตัดหลังมาโคตรสวยเลย
An ally has been defeated.
โอ้โห ชอบบอลเลยช็อตนี้เสียเพราะลิงเสียเพราะลิงจริงๆโอ้โคตรสวยเลย แบบนี้เปลี่ยน sup เลยครับเป็น sup ล้างแทนนะครับเปลี่ยน sup เลย อันนี้เป็นคนงงเอ้าเสียเพราะลิงทำไมออกล้างเอาจริงมาเสียเพราะลิงครับเสียตรงที่ว่าลิงมันดึง ความสนใจ
Our middle lane tower is under attack.
เราออกไปครับแล้วก็ เทนมันไถเข้ามาต่อครับทำให้เราไม่สามารถที่จะหนีรอดจากช็อตตรงนั้นได้นะครับซึ่งถ้าหาก เราสามารถล้างเทนได้นะครับช็อตตะกี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีคนตายนะครับ และก็บวกกัน
Our Dragon Lane tower is under attack.
ต่อนิดนึง ครับ จับวีล่าได้ครับวีล่ายืนมอบเลยครับ โหและการนี้แล้วยิงกันต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับเอาคืนมาได้ครับ ทีเนี้ยหลายคนก็สงสัยเอ้าแล้วอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ใช้ซับล้างแต่แรกทำไมไม่ใช้สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมไม่เห็นดีเลยอันนี้ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าวีล่าเนี่ยมันกลัวตัวหนาครับ วีล่ามันกลัวตัวหนาครับถ้าหากเราออกสามเหลี่ยมได้ปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นโรมที่สามารถวิ่งเข้าใส่วีล่าได้แบบไม่กลัวครับ แต่ถ้าหากเราไปใช้ซับล้างตอนแรกเนี่ย แล้วเราแทงไม่ได้นะครับวีล่าจัด skill มาเราเลื่อนลดลงไปครึ่งหลอดอย่างเงี้ย เท่ากับว่า fight ก็พังอยู่ดีนะครับเพราะงั้นการขึ้นสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมาช่วยเราตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งหลายคนก็ถกเถียงกันในเรื่องของซับสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าถ้าหากเราเล่นใน rank ที่สูงขึ้นเนี่ยทุกคนจะค่อนข้างรู้ครับว่าอ๋อเขาออกสามเหลี่ยมมาช่วงต้นเกมเพื่ออะไรนะครับ และก็ถึงขั้นมีการออกของขึ้นมาเพื่อแก้ซับสามเหลี่ยมเลยด้วยซ้ำนะครับไม่งั้นเนี่ยมันทำ damage ใส่ roam ลำบากมากครับ เรียกได้ว่าถ้าหาก roam อึดเพียงพอเนี่ยมันสามารถวิ่งไล่เปิดพุ่มแล้วก็ทำลายแผนเขาได้เกือบหมดเลยครับ มาเวท buff ฟ้ากันต่อครับตรงนี้ สามคนตรงกลางครับวางอ้อมมาครับกาลีหา position ครับผลล้างนิดนึงครับ flicker หนีครับ และกาลีครับ ulti โซนเอาไว้ครับยอดเยี่ยมครับ เสียดายครับตรงนี้ไม่ได้ buff ฟ้าครับ แล้วเจอลิงตรงนี้ครับ ดึงมาตรงนี้ครับแล้วเกี่ยวเข้าไปครับโอ้โหแล้วลิงโดนมาตรงนี้ครับใจ skill กันรัวๆครับเรียกก็เรียบร้อยครับคาวงครับ
Our middle lane tower
คือลิงถ้าโดนจับทีคือเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องเปิดดาบก็ได้ขอแค่จับได้ก็พอ สิ่งที่เราต้องเล็งนะครับคือเล็งลิงแค่นั้นพอนะครับเล็งลิงอย่างเดียว
Our Dragon Lane tower is under attack.
แล้ว ก็การเล่น คู่กับกาลีก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือกาลีมันเป็นตัวที่ แพ้ยากมากนะครับถ้ามีกาลีในทีมนะคือมันแพ้ยากคือเกมอาจจะเสียก็จริงนะครับแต่ว่ามันแพ้ยากเพราะมันเคคลิปดีนะครับ แต่เอาจริงเนี่ย ulti กาลีถือว่าเป็น ulti ที่ damage แรงเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับแต่ว่าต้องโดนให้เต็มๆนะครับซึ่งพอมีโอเมนปุ๊บเนี่ยจาก ulti กาลีที่มันเบาๆต่อนะครับมันก็กลายเป็นว่าเป็น ulti ที่สามารถ kill ได้นะครับเพราะงั้นการมาเล่นคู่กันเนี่ยก็จะเสริมทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเลยนะครับ โอ้ขาดนิดเดียวครับ <laughs> เกือบถึงครับตะกี้ และก็ถ้าหากเราเล่นโอเมนคู่กับซิลิก้าเนี่ยเราจะเล่นยังไงอ่าถ้าเล่นโอเมนคู่ซิลิก้านะครับแนะนำว่าให้เอา mage ซี ซีมาตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นคิกซี่ก็ได้นะครับเล่นคิกซี่เอ่อซิลิก้าและก็โอเมนนะครับเล่น comp สามตัวนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าซิลิก้าเนี่ยเอ่อมันจะต้องยืนอยู่ที่นะครับแล้วบางทีโอเมนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกันได้หมดนะครับก็พอมี stun จากคิกซี่มาช่วยเนี่ยก็จะทำเกมได้ดีขึ้นนะครับ
Walk
แล้วก็การเล่นคู่นาตยาก็รู้ๆกันอยู่นะครับโอเมนจับนาตยาฉีดจบเลยนะครับแต่ว่าพอเราเล่นดูจริงๆแล้วก็เออมันหวังผลได้แค่ตอนที่นาตยา ulti นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคมันก็รุนแรงแต่ต้นเกมอ่ะจับได้คือตายเลยนะ <laughs> แรงแรงแรง
Oh, I haven't killed anyone.
และตอนนี้ไฮยาเตะเจอกับอันเลนครับ
Tower
เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงครับ
Slayer has been defeated.
ตอนนี้เตรียม fight สามสามครับทางนู้นก็ไล่ตามเรามาครับแล้วลิงเข้าไปทุบทางไฮยาเตะปิดคิวไปได้ครับ
Defeated.
กาลีอยู่ในระยะปลอดภัยครับแล้วชนมาตรงนี้ครับกาลียิงไม่ยั้งครับโอ้โหแล้วขาดนิดเดียวครับได้ไหมครับโอ้โหแล้วทะลุครับ ทะลุดอกสุดท้ายครับโอ้โหเรียบร้อยครับเอาเรื่องจัดจัด
Defeated.
แล้วก็ มีการสร้าง space นะครับทำให้ทางเลนบนครับเอาป้อมได้อย่างสบายเลยนะครับโอ้โห
Tower.
และนี่ตะกี้โอเมนแข็งแกร่งมากเลยนะครับชนสามต่อหนึ่งแบบสบายเลยนะครับแบบยืนได้นานมากอ่ะ
Destroyed a tower. An enemy
คือถ้าเล่นโอเมนเนี่ยจะต้องหาจังหวะในการตีธรรมดาให้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ cooldown skill สองลดลงนะครับแล้วก็อย่างในบางเกมนะครับก็สามารถที่จะออกเป็นเอ่อ Aegis ก็ได้นะครับสามารถใช้ในการเร่งลด cooldown ขึ้นมาได้นะครับก็จะทำให้ skill สองได้บ่อยๆนะครับได้ถี่ๆขึ้นนะครับ ตอนนี้เข้าไปเติมทางเลนกลางเลยนะครับ
Destroyed a tower.
ทีมเรามีดาวด้วยครับและกาลีกด ulti ไล่เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> อันเลทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนแรกอเลนี่จะดามาฆ่าผมเนี่ยคิดว่า โอเมน offlane <laughs> ไปมาไม่ใช่ โอ้มีการบล็อกครับขาดนิดเดียวครับแล้วตอนนี้คลิปเข้าป้อมครับ ดันเข้าตรงกลางเลยแล้วกันครับฟิกเกอร์เข้าไปจับทางทอยครับไฟฟ้าแล้วลัวครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตรงนี้ ไม่มีคนตีป้อมเลยตีเองก็ได้ครับก็เป็นข้อดีจากหนึ่งครับตีเองก็ได้ครับป้อม
Your team has
ตอนนี้ก็แตกสามทางแล้วนะครับ แล้วก็แวนไก่เข้าไปในป้อมครับได้จะจบเคตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอเคนะครับทั้งสอง ก็เล่นไปทั้งหมดห้าเกมนะครับก็มีแพ้ไปเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะกันสี่เกมเลยนะครับก็ถือว่า จัดให้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยิบตัวมาคอมโบกันนะครับ หรือว่าหลักการเล่นวิธีการเล่นนะครับอันนี้จัดให้หมดเลยนะครับ ก่อนในเกมนี้ก็เป็น เอ็ม วี พี ของทางกาลีไปนะครับแล้วก็เราจะมาสรุปเซตไอเทมของโอเมนที่แนะนำกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับพวกเชียวล้อเนี่ยก็สลับกันขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ในชิ้นที่สี่นะครับก็จะมีในส่วนของสร้อยเขียวนะครับซึ่งสร้อยเขียวเนี่ยถ้าเกมไหน damage ทีมเราเพียงพอแล้วนะครับก็ขึ้นสร้อยเขียวนะครับแต่ว่าถ้า damage ไม่พอก็ไปขึ้น ทารอนแทนนะครับ แล้วก็ในส่วนชิ้นท้ายนะครับถ้าเจอเวทหนักนะครับก็ขึ้นทอยขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับหรือว่าก็ถ้าหากเจอตัวกายภาพนะครับก็ขึ้นเป็นเกราะสะท้อนหรือว่าล็อกชิลก็ได้นะครับ ก็เซตโอเมนก็จะตามหน้าจอนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.